พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่น่ายินดีค่ะ เพราะว่าอาจารย์สาวของไทยท่านหนึ่งนะคะ ไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกค่ะ คว้ารางวัลนะคะเป็นการคว้าเหรียญทองจากการประกวดผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมดีเด่นจากงานยูโรอีเวนต์ 2020 ค่ะ อาจารย์ท่านนี้นะคะก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงรัตติรสคนการหรือว่าดรออยค่ะ เป็นอาจารย์จากคณะเภสัชกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดร.ออยเนี่ยเดินทางเข้าประกวดผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมดีเด่นจากงานยูโรอีเวนต์ 2020 ทวีปยุโรปนะคะนำเสนอ 2 ผลงานนวัตกรรม ผลงานแรกเนี่ยก็คือขมิ้นชันละลายน้ำได้มากที่สุดในโลกกว่า 40,000 เท่า มีผลทำให้รักษาอาการจากโรคต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนผลงานที่2นะคะก็คือการผลิตครีมนวดแก้ปวดจากสมุนไพรด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีทำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษาอาการปวดเมื่อยได้แหมแค่เห็น2ผลงานนี้ก็รู้สึกอยากจะลองใช้ผลงานอาจารย์แล้วนะคะ
ค่ะ
ทั้ง2ผลงานนี้ทำให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรหญิงรัตติรสจากจังหวัดน่านค่ะคว้า2เหรียญทองในการประกวดนวัตกรรม ซึ่งทางจังหวัดน่านก็ได้แสดงความยินดีในฐานะที่เป็นบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้จังหวัด และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ใกล้ตัวเรา
ใช่ค่ะ
อายุเราก็มากขึ้นด้วย
ยานวดเนี่ยเหมาะมาก
เมื่อยกันเป็นประจำเมื่อวานนี้หลายคนขับรถฝ่าฟันการจราจรที่ติดขัดกันเยอะมาก
ค่ะ
วันนี้เมื่อยกันเยอะเลย หลายคนบ่นแบบนั้น